ครับก็วันนี้ครับมาทำคลิปเตือนภัยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้กล้อง ราคาถูกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ รุ่นดีๆ ราคาถูกเงี้ยนะครับอ่ะวันนี้ครับ มีลูกค้าส่งกล้องมาคลีนส่งกล้องมาล้างนะครับ ซึ่ง จากที่ ได้คุยกับลูกค้าแล้วเนี่ย คือกล้องของลูกค้ารู้สึกว่าเป็น SZ61 นะ หรือไม่ก็ 51 นะครับ body ค่อนข้างสวยที่เขาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมานะ แต่ว่าภาพค่อนข้างขุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เวลาซื้อเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อรุ่น SZ51 SZ61 ที่เราต้องการอย่างเดียว แล้วก็ body สวยอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือมันต้องดูภายในด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ลุ้นภาวนานะครับ ตีราคาล้างลูกค้าไปนะครับลุ้นภาวนาว่าอย่าให้ ตัวเลนส์ด้านในเสียด้วยนะครับ เพราะว่าที่ลูกค้าส่งคลิปมานั้นแบบ ขุ่นอะ ขุ่นมัวมากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าไปซื้อที่ไหนนะ แต่อันนี้คือเขาส่งมาล้างนะครับ ก็ เอามาคุยกันเอามาพูดให้ฟังนะครับว่า อย่าซื้อกล้องที่รุ่นนะครับ อย่าซื้อกล้องที่รุ่น ก็แพ็คมาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ จริงแล้วมีฐานมาด้วยนะครับ แกะมาทีเดียวเลยนะครับบอกแล้ว ตัวนี้เป็นตัวกล้องที่ลูกค้าน่าจะใช้งานอยู่นะครับ หรือว่าซื้อมาผมไม่ทราบนะ แต่คาดว่าเขาน่าจะใช้งานอยู่นะครับ ดูครับ นี่คือฐานโอลิมปัสแท้แล้วก็แบบปรับไฟได้นะครับ อย่างเจ๋งเลยนะครับ อย่างเจ๋งเลย ต้องบอกว่าอย่างเจ๋งเลย ผมก็ไม่เคยได้ สัมผัสตัวจริงๆอย่างนี้สำหรับ ตัวฐานแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันใช้กับงานเฉพาะมากๆนะครับ ดูครับ อุ้ย มียางปากกามาด้วยนะครับ ตัวกล้องลูกค้าอย่างสวยเลยครับ เป็น Olympus SZ51 นะครับ 51 นี่ ดูครับ สวยมากนะครับนี่ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆลองต่อไฟเลยให้ดูนะครับโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ไฟ220นะครับ นี่ ปุ๊บอันนี้ไฟด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไฟด้านบนอีกนะครับนี่ ตัวนี้ไฟด้านบนนะครับ ดูนะครับ การที่มีไฟ ด้านบนแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ ภาพที่ดีนะครับเวลามันส่อง ภาพเนี่ย เวลาส่องชิ้นงานนะครับสมมุตินะ นี่ สมมุติส่องชิ้นงานอย่างเงี้ยนะครับ แสงจะกระทบอย่างเงี้ย แล้วพุ่งไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็การที่เราใช้ไฟแบบเนี้ย นะครับ แสงมันก็จะลงเป็นตัว V อย่างนี้นะครับลงเป็นตัว V อย่างนี้ถ้าใช้โคมไฟนะครับ บางคนถึงว่าภาพมันสะท้อนนะครับนี่แต่แบบนี้ ก็ไม่สะท้อนนะครับ นี่ครับพามาดูกันเลยมา แป๊บนึงนะ โอเค ลูกค้าแจ้งมาว่าตัวฐานด้วยนะที่มีปัญหา โอเคครับมาดู มาขอกล้องนะ มาดูนะครับ นี่ ดูร่องรอย คราบเชื้อราเต็มเลยเห็นไหมเชื้อรานี่คือเชื้อรานะครับ เชื้อราเต็มเลย ในการที่นี่เชื้อราเต็มเลยครับในการที่เราจะ ล้างหรือว่าทำความสะอาดเลนที่มีเชื้อราต้องใช้น้ำยาแบบที่โดยเฉพาะด้วยนะครับเนี่ย ดูครับไม่งั้นเอาไม่ออกนะครับไม่งั้นเอาไม่ออกตอนสันอะไรเช็ดจะไม่ออกเลยนะครับ มาดูภาพนะครับ ตัวนี้คือ ลูกค้าน่าจะใช้ ในห้องแลบนานนะครับ ดูครับ ภาพครับ เหมือนพระอาทิตย์มากนะครับดูหน้าเลยนะครับ ดูครับ ส่องแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อีกทีนะ เอาใหม่นะครับ ดูครับอันนี้บอร์ดด้านล่างนะผมขยับบอร์ดนะ ดูครับ แทบจะไม่เห็นอะไรเลย นี่ ภาพเป็นเชื้อราหมดเลยนะครับดูด้านใต้ ดูด้านใต้ครับดู เป็นเชื้อราอย่างนี้เลยนะครับ เวลาก่อนซื้อนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าเวลาเราจะซื้อเนี่ยเราต้องขอดูด้านล่างแล้วก็ขอดูภาพด้วยนะครับอย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้นะครับ มันเกินไป <laughs> เยอะเลยนะครับ คือมาส่องดูด้านล่างหน่อยนะครับ ภาพ ค่อนข้างจะหนักนะครับ ดูครับ หนักมากนะครับ เดี๋ยวต้องเจอโน้ตครับ ดูครับเชื้อราเต็มเลยนะครับ นี่ต้องคือมันถึงเวลาล้างจริงๆนะครับ ลูกค้าส่งมา โอเค ก็เตือนภัยกันเอาไว้นะครับว่า อย่าซื้อกล้องที่รุ่น อย่าซื้อว่าเพราะความสวยนะครับ ซื้อกล้องไว้ใช้นะ เลือกเอาที่มันดีๆ เลือกเอามันที่มันชัดๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือกสวยนะ เลือกถ้าแน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อกล้องเราก็ดูสวยก่อน แต่ว่าต้องดูภายในด้วยนะครับ ภายในต้องดี แล้วก็พอด้านในดีสะอาดชัดใสแล้วเนี่ย สองตาต้องมองเป็นตาเดียวกันด้วยนะครับ ถ้า กล้องภาพชัดเลนใสแต่ว่า มองและภาพเยื้องเนี่ยทำให้เวียนหัวนะครับ อันนั้นก็กล้องไม่ดีไม่น่าใช้เหมือนกันนะครับ โอเค เตือนภัยเรื่องนี้ไว้แค่นี้ครับ